สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิด เหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดธาตุ จังหวัดขอนแก่น ปี 2518 เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหลังเรียบ ไม่เจาะหู สภาพสวย เป็นเหรียญสร้างอนุสรณ์สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมในตัวเมือง ได้รวบรวมเกจิในจังหวัดขอนแก่นมาร่วมกันปลุกเสก ถือได้ว่าเป็นพิธีใหญ่ สภาพสวย เอา 250 รวมส่งครับ ขอบคุณครับ